ศรัญญาป้านวันนะคะ เจ้าของไอหมาดสุวรรณคูหา ไอ เอ็ม ศูนย์ห้าสี่ จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ผู้เปิดโอกาสก็คือน้องสาว เอ็ม ดี พี ในสายงานก็ท่านชนะฉ่ำบุญแล้วก็ท่าน เอ็ม อำไพโตสิงห์ อยู่ภายใต้ทีมงาน เจ ซี สมัยกรุ๊ป นำทีมโดยท่านซุปเปอร์ทวินเน็ตเวิร์กสลุดและธัญนิสุขพอค่ะ ค่ะที่เขามาไอธุรกิจ JoinAndCoin นี้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ไม่อยากทำน้องติดตามดิฉันอยู่สองปีเกือบสามปีค่ะ แล้วก็แต่ที่ปีแรกก็ได้กินยาไปแล้วเพราะว่าสามีไม่ค่อยสบายค่ะ แล้วทีนี้ปีปีนั้นวันวันที่สิบห้าเมษายนนะคะ น้องใช้กุศโลบายให้ลงมาเที่ยวชลบุรี เพราะว่าดิฉันไม่เคยไปเที่ยวไหนเลย ทีนี้เขาบอกว่าลงไปเที่ยวชลบุรีสักสองอาทิตย์ แล้วก็ค่อยปิดร้านแล้วค่อยขึ้นมาขายใหม่ ทีนี้วันนั้นจะกลับบ้านนะคะ น้องก็เลยชวนไปที่ศูนย์ชลบุรีของคุณอีฟนะคะ แล้วก็บอกว่าจะกลับบ้านแล้วลองแวะหน่อยนะ ก็เลยแวะเข้าไป วันนั้นเป็น โอ พี พี แต่คนก็เยอะอยู่แต่ไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกัน นั่งไปฟังไป <coughs> โทษค่ะ แล้วทีนี้พอ พอจบ โอ พี พี แล้วก็คุณอีฟก็นั่งเอามาเอามานั่งคุยด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าเขาพูดถึงเรื่องว่าซื้อกินซื้อใช้ในรูปแบบสหกรณ์มีเงินปันผลคืน ก็เลยเอะใจฟังแต่ฟังไปฟังมา วันนั้นคุณอีฟปิดให้เกียรติโกค่ะ แล้วทีนี้นะคะ พอมาพอกลับบ้านมาถึงบ้านใช่ไหมคะนอนไม่หลับค่ะ เพราะว่ายาที่เอามาเจ็ดโก ไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์ให้เขานะคะ ทีนี้ก็เลยแอบเอาทองไปจำสามีไม่รู้นะคะ แล้วทีนี้ได้สองสามวัน คุณอิฟก็โทรไปอีกค่ะว่าพี่ติ๋มลองซื้อกินซื้อใช้แบบผงซักฟอกค่ะ ลองซื้อเป็นเซตเป็นเซต A เซต B อะไรเงี้ย ลองมาขายดูนะคะ นี่ยังจะมาหลอกขายยา หลอกขายยาให้เราแล้วยังมาหลอกผงซักผ้าอีกแล้วประมาณนี้ค่ะ <laughs> คิดว่าท่านหลอกนะคะ แต่ก็ทำตามท่านทุกอย่างค่ะ แต่ทีนี้พอทำไปทำมาท่านก็ชวนมาเข้านักการขายที่ชลบุรี เขาบอกลงมาแค่ครั้งเดียวนะพี่ติ๋ม ก็เลยลงมาค่ะ แต่ณตอนนั้นถึงวันนี้ดิฉันมาชลบุรีครั้งเดียวสองปีแล้วค่ะ แล้ว
ครับสวัสดีครับผมครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งครับจริงๆแล้วก็มีงานประจำทำอยู่ครับผมดาบตำรวจวิทยาพานวันนะครับตำแหน่งก็ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสุวรรณคูหานะครับจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ผู้แนะนำให้รู้จักธุรกิจ เจ ซี ก็คือคุณบุญหยาดสุขวรรณนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี พี ในสายงานก็ท่าน manager อภัยและชนะจำบุญนะครับ อยู่ภายใต้ทีมงาน เจ ซี Smile Group นะครับนำทีมโดย President ทวี Network สรุปและธัญนิตโคเคาะครับ ครับ ครั้งหนึ่งครับ ผมบอกว่าเรื่องขายตรงเนี่ยผม anti มากเลยครับ เพราะว่าผมเคยทำธุรกิจตรงนี้มานาน มามาครั้งหนึ่ง แล้วก็เคยในรูปแบบว่าทำไปแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จครับ ก็เลยบอกไม่ต้องทำอีกแล้วแหละ แต่พอประสบปัญหาในเรื่องสุขภาพก็เลยมากินยาดู แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำธุรกิจนะครับ ตอนนั้นมาช่วงหนึ่งคุณติ๋มเขาบอกว่าไปลองศึกษาดูก่อนไหมอะไรไหมพอดีคุณติ๋มก็มาศึกษาดูนะครับ แต่ทีนี้พอไปเจอกันผมก็ไปก็ไปเพราะว่าไม่อยากผิดกันนะครับ ไปก็ไปไปแบบนั่นเฉยๆแต่เวลาจะมาประชุมจริงๆผมก็จะทำคำสั่งคำสั่งปลอมนะครับ ขึ้นมาว่าให้ผมไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนู้นตรงนี้วันที่จะมาอบรมนะครับ เอาคำสั่งมาให้คุณติ๋มดู คุณติ๋มว่าเออถ้ามีงานก็ไม่ต้องไปหรอกพี่ ผมรอดตัวมาทุกครั้งนะครับ <laughs> เพื่อที่ไม่อยากจะมานะครับ ก็เลยทำไงดีว่าถึงจะให้แม่บ้านอยู่บ้านใช่ไหมครับ ว่าความคิดจริงๆแล้วไม่อยากให้เขาไปทำงานนะครับ ที่ว่าตัวเองก็มีงานทำอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ คิดไปคิดมาก็เรามาเรียนรู้แบบแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเปิด ที่ทำมาสองปีสามปีก็ได้ประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับ ครับ แล้วก็ผมคิดว่าทุกวันนี้ไอมาร์ทเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้นะครับ ถ้าทุกคนทำได้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่นานครับ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับ คนที่เข้ามาเปิดใจทุกคนครับ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ทำนะครับ ส่วนผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ